ตัวนี้ในส่วนนี่คือโคกหนองนาเนาะที่เราเข้าร่วมโครงการ
ครับ ตัวนี้โคกหนองนา
โคกหนองนาอยู่นี่สามไร่
ห่วย
นี่ครับมีอยู่ที่หนองสามหนอง
สองสองน้องนะ
สอง สองหนองสามหนองตัวนี้จะเป็นพวก คลองใส่ไก่เนาะ
ข้องใส่ไก่หรือข้องหยังเดี๋ยว
โอ้ มาอุดมสมบูรณ์แฮงครับ อืม อันอยู่ในน้ำนั่นก้อนฟางนี่ที่เราวางไว้นี่ เอาไว้ปลากินบ่
เอ้า ปลากินให้มันเน่ามันเปื่อยบ่ได้หิวลงไปใส่น้ำแต่เที่ยวมันจะมาข้างโคกเลยดื้อพุดเพาะบ่ได้บ่เบิ่งจักเที่ย
อืม <chuckles> อืม
เที่ยก็เอาฝุ่น
<coughs> เลี้ยงปลาหลายบ่ครับอยู่นี่
หลายเยอะ
อืม สวัสดีครับพี่น้องเกษตรอีสานคนรักป่านะครับ โดยผมหนุ่มเกษตรคนเดชอุดมครับวันนี้พาพี่น้องมาเยี่ยมชม สวนเกษตรผสมผสาน นะครับ กึ่งโคกหนองนานะครับ กึ่งไรนาสวนผสมนะครับเพิ่นออกแบบดีนะครับ สวนนี้ผมพาพี่น้องมาเยี่ยมเทื่อหนึ่งนะครับวันนี้จะพาพี่น้องมาอัปเดต มาเยี่ยมชมช่วง หลังเก็บเกี่ยวแล้วเพิ่นเฮ็ดหยังแหน่ในสวนเพิ่นครับผม ไปชมกันเลยครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผมเนี่ยนะ
นายมีไส้พองศรีครับ
โอ้คุณมีชัยผ่องศรี
ครับ
เฮ็ดสวนเกษตรผสมผสานทั้งเบิดจักไร่ครับ
ประมาณ หก เจ็ดไร่แปดไร่อยู่หรอกรวมนี่ถึง
รวมเบิดเนาะเจ็ดแปดไร่
ครับ
ไปพายางชม นะครับ
ไฟดิ
ครับ
บ่ได้ไฟหรือยางทางบ่
อ๋อ ครับย่างไปนี่นะครับ
บ่
นี่ครับเพิ่นเฮ็ด สวนเกษตรเพิ่น มีเทิงสระ น้ำนะครับ แล้วก็มี นาพร้อม
น้ำ
น้ำอยู่นี่เบิดปีเลยแม่นบ่ครับเนี่ย
เบิดปี บางหันสปริงเกอร์มันเสียเพิ่นบ่ฮู้ว่ามันเสียได้ซื้อมาใส่โอ้ยถ้าสร้างแท้ๆซื้อมาใส่สิเปลี่ยนซื่อๆว่าซั่นดอก
อืม ครับ <chuckles>
สองสามมื้อ
เพิ่นใช้ระบบโซลาร์เซลล์ครับ
ครับ
นี่เบิ่งสวนเพิ่นครับพี่น้องครับ ฝั่งนี้เพิ่นจะปลูกกกหมากเนาะ
พวกหมากพวกหมากใหญ่ใหญ่ไว้กันอยู่คง
หมาก สลับกันกับกกล้วย นะครับ ทางลุ่มเพิ่นก็เฮ็ดนาแล้งแม่นบ่ครับ
ครับ
อืม
แต่มันยังหกเกี่ยวหญ้าพันเลยแล้ว <laughs> เกี่ยวหญ้าให้งัว
<chuckles> ครับผม
ยังหกมันยังอันนี้อยู่
อืมหมากเพิ่นปลูกไว้นะครับ สุดเลย อืม
หมากใหญ่ไว้อยู่หมาก
เป็นบักหมากใหญ่บ่หรือหมากเตี้ย
ฮ้อยจังว่าบักหมากยังเด้อบักเตี้ยบ่ยายเพิ่นซื้อมาเขาว่าเตี้ยอยู่นะซื้อมาแต่ว่าเอันจักสิแม่นบ่แม่นตอนเพิ่นซื้อมา
บ่ ถ้าเตี้ยมันสิ ถ้าเบิ่งตอนมันใหญ่เนาะครับเนาะ
ครับ
อืม
ตอนซื้อมานี่ว่าเตี้ยอยู่เนี่ย
เพิ่นสวนนี่เพิ่นจะเฮ็ดคล้ายๆว่าเป็นไร่นาแล้วก็เป็นคันแทคันใหญ่ใหญ่เนาะ
ครับ
แล้วเราก็ปลูกผสมผสานกันเลยในคันแทสิมีต้นกล้วย มีบักขามบ่ ผมเหลียวไปบักหุ่ง
มะขามก็มีบักหุ่งก็มี
อืม
ปลูกกันด้วยกัน
พร้าวพร้าวครับ อืม
ตัวหลักก็คือบักพร้าวนั่นแหละ
หลักๆคือบักพร้าวเนาะ
ปลูกไว้ ครับ
ประมาณจักต้นนี่เบิดสวนนี่บักพร้าว
ฮ้อยมัน
สองร้อยสามร้อยได้บ่
ได้อยู่
ประมาณนั้นเนาะ
ครับ
อืม ปลูกกล้วยเพิ่นครับพี่น้องครับ สุกคาเครือเลยครับผม
เปิดทางสู่
กินบ่ทัน หลายหลาย นี่ต้นใหญ่ๆพู้นนะครับ
วันเมื่อก่อนก็พอดีว่าอันนี้พี่น้องมาเพิ่นได้เอาให้พี่น้องเพิ่นนำ
อืม ครับ พี่น้องมายามเรื่อย
พี่น้องเพิ่นพุ่นมันทั้งมันโศกบัดนั้น
ครับ อ้าว
ลูกคันลูก
นี่ล่ะเฮ็ดสวนงามพี่น้องก็มาเยี่ยมธรรมดา
ลูกมันไปประบายก็เอาไปให้มันเหมือนนำ
ครับ
คันลูกมันเมื่อเพิ่น
โอ้ เฮ็ดข้าวเบิดซุไร่ตัวนี้นาแล้งนี่
บ่เฮ็ดสามสามงานนี่แหละ
ทำงานบ่ครับ
ครับ
อืม
สามงานก็สามประมาณสามไร่
ข้าวหยังข้าวเจ้าหรือข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวเขาแต่ว่าเขาข้าวดอเฮานี่แหละ
อืม
แต่มาใส่แนวนี่มันบ่บ่สูงเลยบ่คือข้าวปี
อืม
นี่บ่โดนอีกบ่มันจักเดือนมันเดือนกว่าแล้วก็ได้สองเดือนบ่เดี๋ยวใกล้สิถอกแล้ว
โอ้ มันเป็นข้าวนาแล้งเนาะ มันจะบ่สูงคือปกติ อืม ไป
เขาเขาดออิหยังดอกแต่ว่าหน้าปีก็เอาดีแล้วหน้าปีนี่ละ
ครับ
ก็ได้มาหว่านมึงปีกายลองหว่านมึงเอามันบ่โดนมันก็ถอกตัวนี่ว่าซั่นดอกเด้ปีนี้ลองหว่านใหม่อีก
ครับผม เดี๋ยวสิพาเยี่ยมเข้าไปชมทางใน เข้าไปได้แม่นบ่ครับนี่ โคกหนองนาตัวนี้
ได้ขามนี่แหล้วนี่
เออ ข้ามมาเลยครับ ข้ามมา
ขามไฟเด้ <laughs> สายไฟ
<chuckles> เพิ่นกั้นงัวเพิ่นไว้ครับตอนนี้ เอ้า
กันงวด
งัวก็เลี้ยง นะครับ
เลี้ยงงัวเลี้ยงนำเกี่ยวหญ้าที่ว่ามันบ่ทันได้เกี่ยวเกี่ยวมื้อละท่อสองท่อให้มันแต่ว่ามันยังหลายอยู่แต่มันพอได้แปลนปานใด
ชมรอบนอกครับ ปลูกกล้วยเพิ่นข้างใน สุกคาเครือเบิด หักก็มี
หาก็มีบ่ได้บ่บ่บ่ค้ำมัน
หลายหลาย อืม นะครับ
บ่มีไม้มาค้ำถ้าบ่ค้ำปานนั้นหักก็แล้วไปหักก็มันสุกคาเครืออยู่นี่ล่ะมันหักกันได้ก็ได้ หลายเด้อคันบ่เป็นเป็นอันนี้อยู่อยู่ลุ่มก็ เป็นสองร้อยเงา
บ่ได้เอาไปขายบ่ครับกล้วยนี่
ร้อย
เอาไปขายบ่
ขายขายอยู่
ขายอยู่แม่นบ่
ขายอยู่มันแก่ได้หลายพร้อมกันก็ไปขายอยู่
อืม
คันมันนี่ก็นักเที่ยวกับพี่น้องมาพ้อก็
ครับ
เอาตัดให้พี่น้อง
เข้าไปนี่ได้บ่
ไปแต่ว่าขวบนี่เด้อ
นะ ครับ อ่า
ขวบแต่นี้
ไปเยี่ยมชมในสวนเพิ่นครับ
อย่าถือไฟ
ตัวนี้ในสวนนี่คือโคกหนองนาเนาะที่เราเข้าร่วมโครงการ
ครับ ตัวนี้โคกหนองนา
โคกหนองนาอยู่นี่สามไร่
ห้อย
นี่ครับมีอยู่ที่หนองสามหนอง
สองสองน้องคนนะ
สอง สองหนองสามหนองตัวนี้จะเป็นพวก คลองใส่ไก่เนาะ
ข้องใส่ไก่หรือข้องหยังเดียว
โอ้ มาอุดมสมบูรณ์แฮงครับ อืม อันอยู่ในน้ำนั่นก้อนฟางนี่ที่เราวางไว้นี่ เอาไว้ปลากินบ่
เอ้า ปลากินให้มันเน่ามันเปื่อยบ่ได้หิวลงไปใส่น้ำถ้าเที่ยวมันจะน้ำข้างโคกเลยดื้อคือพอบ่ได้บ่เบิ่งจักเที่ย
อืม <chuckles> อืม
เที่ยก็เอาฝุ่น
<coughs> เลี้ยงปลาหลายบ่ครับอยู่นี่
หลายเยอะ
อืม มันก็บกลงหลายเติบเนาะมาหน้าแล้งเนาะ
หลายเนี่ย
น้ำ
เพราะก็ก็นี่ได้เขตกันหน้านี่แหละซุ่มนี่แหละเขตกันหน้า
อืม ตอนนี้เราก็เอาน้ำจากโซลาร์เซลล์ไหลเทิงมามาลงนี่เนาะ
แต่ว่านาแล้งบ่ได้เอาลงแล้ว
บ่ได้เอาลงปล่อยปล่อยธรรมชาติเลยแม่นบ่ครับ
ปล่อยใส่เขาก็พอ ปล่อยใส่เขาก็พอ
อืมปล่อยแต่เขาตัวนี้ก็ปล่อยเลย
บ่บ่ได้เอาลงมาพี่
อืม
เอ้าเกือบเบิ่งก็เกือบบ่ได้สุด มอแต่มันเล่นน่ะ
ไปนี่ครับ เดี๋ยวพาพี่น้องย่างชมเมืองสวนเพิ่นครับ
ยาม
เพิ่น
กำลังมาเกี่ยว
ดูแลดีครับสวนนี้ครับ โอ้สอนที่กล้วยเพิ่นแล้วครับที่ละ นี่เด้อเครือใหญ่นะครับพี่น้อง ดก หมากนี่แบบเต็มเลยนะครับ เอ้ยแต่ละหน่วย เพิ่นดูแลดีนะครับเพิ่นเลี้ยงงัวแล้วเพิ่นเอาขี้งัวมาใส่ตลอด
ไทย
อืม
จักหน่อยแรง
เอามาย้ายออกตลอดเลยเป็นจุดเป็นจุดอยู่
อืมเขาต้องมาเกี่ยวให้ดูเกี่ยวเว้น
อืม
เขาแต่มาเกี่ยวแต่กี้เกี่ยวอีรอเทิงพูนเนี่ย
ครับ
เกี่ยวไปง่วง
เอาพี่น้องย่างชม อืม โคกหนองนา
บอกให้ลูกเอาแพงมาใส่เอาแพงโซดามาใส่นั่นนี่ แพง
โซลาร์เซลล์
โซดาเนาะนะสินั่นพอได้เฮ็ดยามคืนคงใจเด้อ
ครับ แบบพลังงานแบบพลังงานแสงอาทิตย์เนาะ
ครับ
พอมันบ่มืดแรงยามคืนเรามา
บอกเพิ่นเอามาอีกอยู่เพิ่นบ่ได้มา
ครับ
เอาใส่หนองหลุมนำมันก็คง
อืม ลางเทื่อก็แมงไม้มาลงมาพอได้ปลาเรากินแหน่
อืมยังไม่ยังไม่ลงนี่นะพอได้ปลากิน
เออนะครับ อือฮึ
หญ้าก็หลาย
คิดจั่งใดอั่น อั่น คืออยากมาเฮ็ดโคกหนองนา ตอนแรกนี่คิดจั่งใดคืออยากมาเฮ็ดจั่งซี้ ไปเห็นตัวอย่างอยู่ไส
โอ้ยก็เบิ่งในโทรศัพท์เบิ่งในคลิปได้นี่ล่ะ
เบิ่งใน YouTube เนาะ
ครับ
ก็เลยเกิดแรงบันดาลใจ เห็นแต่ของเขาหลาย เลยมาเฮ็ดของเจ้าของมึงเนาะ
ลองเฮ็ด ลองเฮ็ดเบิ่งของเจ้าของเบิ่งพออยู่ไร่นาบ่เฮ็ดจักสิเฮ็ดหยังคือว่าอันน่ะ
เออ
ปลูกนั่นปลูกนี่ลองเบิ่ง
เอิ้ดพี่กล้วยเพิ่นทางพี่ครับพี่น้องมีแต่เครือคักสองสามเครือต่อกันนี่เด็กเครือ
น้ำมันบกหลายตัวในบางหันมันบ่ได้ปล่อยมาใส่
เนาะพอดีช่วงนี้มันลมหนาวมาเนาะน้ำมันจะบกเร็ว
น้ำน้ำบกเร็วยิ่งกว่าปีนี้
อืม บกเร็วครับ
ปีไก่น้องเราทาง
นี่บรรยากาศ
ยังบักหลายเลยปีนี้ยังบกวัด
เขาหน้าแรงเพิ่นครับพี่น้องอืม
เออเขาเพิ่นเอิ้นเขาสุพรรณ
อืม
นี่เขาสุพรรณม่วนเขาน่านสักแท้เพิ่นคือของหลานอดีตมันบาน
อืม ครับ
หน้าแล้งอีหลี
งามงามงามอืม
ซุมนี้กำลังเอามาใส่ใหม่
ตัวนี้ปลูกไม้บ่ครับนี่
ปลูกใหม่
โอ้กล้วยตัวนี้เพิ่งปลูกไม้บ่นี่
ปลูกใหม่ปลูกปีต้องคันน่ะ
โอ้งามเร็วครับบรรยากาศยามแลงครับ ชมสวนอืม
ข้าวซุมนี้น้ำสิเดือนก่อนเดือนปีละสองปี
ต้นนี้มะพร้าวต้นนี้เขาปลูกก่อนเนาะ
ปลูกก่อนสองปีแหละ
ต้นใหญ่เข้ากัน
กุมมกราหรือกุมภาเนี่ยจอน้ำนี่สิครบสองปี
ครับ
นี่ก็สิใกล้สิถึงแล้วบ่ทันได้ฮอดดอกยายมามกราโอ้กุมภาบ่เพิ่นว่า
ครับ
จอมะระจอนี่
อืมต้นนี้สาสาใหญ่เลยเนาะตัวนี้เนาะสาตัวนี้เลิกจักเม็ดนี่
จอได้ มันบ่เลิกเรื่องกันหน้ากันเด่น
อ๋อง่ายๆกันเหมือนบ่เลิกบ่ครับนี่
กันน่ะบ่
อ๋อผมนึกว่าสาใหญ่
อยู่อยู่มาใส่นี้มาใส่อยู่มาใส่น้ำเลย
อืม
มีอยู่หันน้องนึงน้อยๆอยู่หันจกใส่หัน
ครับ
ประมาณห้าสิบรถ
อ้าว
ซุ่มซุ่มนี้คืออยู่อยู่มาใส่กันแท้ใส่จังสันน่ะนี่มันเป็นกันห้น้า
โอ เอาอยู่มาเนาะ
ตอนบ่เฮ็ดบ่เฮ็ดหน้า
ครับ
บ่ได้ว่านเขาบ่ได้อันนี้
อืม
ก็ซ้ำให้ให้รอทางน่ะ
ครับผม
ตัวนี้คันอยากว่านเนาะเฮาก็ปล่อยน้ำที่เบิดก็ว่านก็ได้นะ
อืมอยู่นี่เราก็เลี้ยงปลาคือกันแม่นบ่ครับ
เลี้ยงปลา
อืม
เพราะตัวนี้มันไกลน้ำแพงอยู่เทิงมันมันไกลเลยเอามาปล่อยตึกมาก็มาปล่อยนี่น้ำ
ครับอ้าวสุดท้ายบาดนี้สิฝากถึงพี่น้องนะถ้าอยากมาเฮ็ดคือเรานี่เฮียสามีคำแนะนำพี่น้องเราบ่ว่าเฮ็ดเฮ็ดแล้วดีจั่งใดหรือมีปัญหาจั่งใดแหน่ถ้าพี่น้องอยากเฮ็ดคือเรานี่นะมีคำแนะนำพี่น้องเราบ่ว่าจะเฮ็ดจั่งใดมีการวางแผนจั่งใดแหน่
โอ้ยบ่จักสิเว้าเด้อบาด บ่จักสิเว้าเด้อ
ดีบ่เฮ็ดโคกหนองนาเนี่ยผมถาม
ก็ดีอยู่ครับ
เออ เฮ็ดแล้วมีความสุขบ่
ก็มีความสุข <laughs> พอได้ย่างเบิ่งยามมื้อเช้ายามมื้อแลงลางเที่ยก็พาหลานย่างเลาะ
อืม ครับ
พาลูกพาหลานเบิ่งเฮ็ดไว้ก็ดีก็ความหวังก็คือบักพร้าวนะครับ
อืม อืม
ก็เฮ็ดไว้เฮ็ดอันนี้ก็มาอยู่ไร่อยู่นาพอ
ครับเนาะ
อั่น เฮ็ดก็พอหาต่อไปก็พอได้หาเป็นหมากมาหยังก็พอได้ซื้อได้ขายพอได้นี่นะพอได้อยากได้กินญาติพี่น้องมานะครับ
ครับ
เฮ็ดก็บ่ดีอยู่นะครับ
อืม
แต่ว่าสำสำคัญคือน้ำเด้อครับ <laughs> คันมีน้ำนี่แหละตัวสำคัญมัน
เนาะต้น สำคัญคือน้ำ
ครับ
ถ้ามีน้ำนี่
คันมันได้ผลก็สิอาจสิได้จ่อยทั้งลุ่มนี้จักจักบ่คันได้ผล
ครับ
เพราะต่อไปมันสิบักพร้าวมันมักน้ำอยู่แล้วนะ
อืม ครับ
บ่มีน้ำมันคือจั่งซี้นี่น้ำมันไหลคือจั่งซี้บ่ได้รดนี่มันก็ใหญ่ไว
ครับ น้ำพอเนาะ
คันน้ำมันน้อยมันแม่นอยู่
โอเคครับ มื้อนี้ขอบคุณยายสาหลายๆครับที่พาเยี่ยมชมสวนครับครับผมขอบคุณครับผม
ครับครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ
นี่แหละครับพี่น้อง เป็นอีกสวนหนึ่งนะครับ นะที่เพิ่นออกมาอยู่นา อยู่จนบ่กลับขึ้นมาอยู่บ้านครับ อยู่นาแล้วมีความสุขเฮ็ดสวนเกษตรผสมผสาน อยู่กับลูกกับหลานนะครับ เป็นอีกตัวอย่างแปลงหนึ่งนะครับ อ่า ที่เพิ่นเฮ็ดค่อนข้างสมบูรณ์และก็ดีนะครับ ต้นไม้เพิ่นนี่ก็มีต้นเขียวๆนะครับ เพิ่นดูแลดี บริหารจัดการดีส่วนหนึ่งนะครับ ถ้าพี่น้องอยากเยี่ยมชมก็แวะมาหาเพิ่นได้ครับ พิกัดก็อยู่บ้านโคกพัฒนานะครับผม โอเคครับ มื้อนี้เกษตรอีสานคนรักป่าพอกับพี่น้องส่ำนี้ครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ